สิบ เรื่องเด่นจากมิตรแท้ประกันภัย วันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ ทุกท่านครับ เรื่องแรกเลยครับผมมิตรแท้ประกันภัยของเรานั้น ก่อตั้งมายาวนานถึง เจ็ดสิบหก ปีเต็มครับ มิตรแท้ประกันภัยของเราครับ ก่อตั้งมาตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับประกันวินาศภัยครับ มีงานอยู่ สี่ กลุ่มด้วยกันก็คือ ประกันอัคคีภัย บ้านโรงงาน ประกันอัคคีภัยต่างๆนะครับ สามารถเข้าไปดูแลได้หมดเลย กลุ่มที่สองครับ ประกันภัยทางทะเลและขนส่ง ประกันภัยขนส่งโลจิสติกต่างๆนั่นเอง ทั้งทางบกและทางทะเลครับ นะครับกลุ่มที่สาม ประกันภัยรถยนต์นะครับ ใกล้ตัวเรามากที่สุดเลย เพื่อนเราก็มีรถ ญาติเราก็มีรถ สังคมเราก็มีรถ และทุกคนทุกท่านต้องทำประกันครับผม แล้วก็กลุ่มที่สี่ครับ เป็นประกันภัยเบ็ดเตล็ด ยกตัวอย่างเช่น ประกันภัยป้ายโฆษณานะครับ ประกัน พี เอ อุบัติเหตุส่วนบุคคล ประกันภัยน้องหมา ประกันภัยมัคคุเทศก์ประกันภัยผู้เล่นกอล์ฟอะไรเงี้ยครับ อยู่ที่กลุ่มที่สี่ครับ ประกันภัยเบ็ดเตล็ดนะครับผม แล้วก็ข้อต่อมาครับ ข้อที่สอง มิตรแท้ครับ เป็นบริษัทมหาชนครับ ชื่อเต็มๆว่าบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชนครับ ของเรามีทุนจดทะเบียนสูงถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับผม อยู่อันดับสามของประเทศนะครับผม ความมั่นคงของเรานะครับ ปัจจุบันอยู่ถึงอันดับสามของประเทศเลยทีเดียวนะครับผม ทุกท่านครับ และข้อต่อมาครับ ข้อที่สาม มิตรแท้ประกันภัยครับ มีสำนักงานตัวแทนครับ คอยให้บริการ ลูกค้านะครับ มากกว่า สี่ร้อย แห่งทั่วประเทศครับ สามารถออกกรมธรรม์ได้ทันทีนะครับผมนะครับ สามารถออกกรมธรรม์ดูแลลูกค้าเราได้ทันทีนะครับ ข้อต่อมาครับ ข้อที่สี่นะครับ มิตรแท้ประกันภัยครับ มีตัวแทนมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คนนะครับ ที่คอยดูแลลูกค้านะครับ ทั่วประเทศเลยครับ แล้วก็จะเพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้นนะครับผม ต่อมาครับ ข้อที่ห้านะครับ มิตรแท้ประกันภัยของเราครับ มี Express Room ครับผม ก็คือพิจารณาสินไหมนะครับ แบบเรียลไทม์ออนไลน์เลยครับผม จบณที่เกิดเหตุเลยนะครับ นี่ครับ ข้อที่ห้าของเรานะครับผม สามารถ จบที่เกิดเหตุได้เลยครับ เคลียร์ณที่เกิดเหตุได้เลยนะครับ ผิดถูกนะครับผม สามารถ จ่ายณที่เกิดเหตุได้เลยนะครับผม ครับ ต่อมานะครับ ข้อที่หกครับ มีเจ้าหน้าที่เคลมเป็นของเราเองครับ คอยดูแลลูกค้าอยู่ทั่วประเทศนะครับผม ด้วยของเรามี จี พี เอส มีทำงานด้วยระบบสมาร์ทโฟนนะครับผม ก็สามารถ ดูแลลูกค้าเราได้ครับเกิดเหตุที่ไหนใกล้ที่ไหนครับก็จะพาก็จะ ให้เจ้าหน้าที่ที่ใกล้ลูกค้ามากที่สุดครับคอยมาดูแลพวกเรานั่นเองนะครับผมคอยมาดูแลลูกค้าเรานั่นเองนะครับผมต่อมาครับผมข้อที่เจ็ด มิตรแท้ประกันภัยครับมีศูนย์ซ่อมอู่และห้างนะครับผมไว้คอยดูแลลูกค้าเรามากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย แห่งทั่วประเทศและ มิตรแท้ประกันภัยนั้น วางบิลนะครับเจ็ดวันจ่ายนะครับอู่และห้างคู่สัญญาครับภายในเจ็ดวันเจ็ดวันจ่ายนะครับผม สบายใจหายห่วงครับรถเรา เราจ่ายลูกค้าอู่และห้างไวนะครับอู่และห้างก็ดูแลรถเราลูกค้าเราไวเช่นกันครับผมข้อต่อมาครับข้อแปด มิตรแท้ประกันภัยครับมีโรงพยาบาลคู่สัญญามากกว่าสองร้อย แห่งทั่วประเทศไว้คอยดูแลลูกค้าเวลาลูกค้าเกิดอุบัติเหตุแล้วบาดเจ็บครับต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลครับของเรามีไว้ดูแลลูกค้ามากถึงสองร้อยแห่งทั่วประเทศข้อต่อมา ข้อเก้า เรามีศูนย์บริการลูกค้าครับมิตรแท้ Contact Center ครับโทร ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 นะครับผมเราจะมีเจ้าหน้าที่ call center ครับคอยดูแลลูกค้าเรานะครับผม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับสามารถโทรหากันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเกิดเหตุมีปัญหาอะไรสามารถสอบถามปรึกษากันได้นะครับผม นะครับผมแล้วก็ข้อต่อมาข้อที่สิบครับสำคัญมากๆเลยนะครับเรามีสายด่วนรับแจ้ง อุบัติเหตุตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่ครับผมเรามีเจ้าหน้าที่ call center ครับสายด่วนโทร หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง นะครับเกิดเหตุปุ๊บโทรหาลูกค้า เกิดเกิดเหตุปุ๊บ โทรหาได้เลยครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง นะครับนี่คือสายด่วนของมิตรแท้ประกันภัยครับทุกท่าน ครับเรามีเจ้าหน้าที่ตัวเป็นๆครับคอยรับเรื่องราวเกิดเหตุของเราเสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่ของเราก็จะส่งเรื่องไปให้เจ้าหน้าที่เคลมนะครับที่อยู่ใกล้ลูกค้าเรามากที่สุดเพื่อที่จะไปดูแลลูกค้าเราได้อย่างทันท่วงทีครับทุกท่านครับนี่คือสิบข้อดีข้อเด่นของมิตรแท้ประกันภัยนะครับผมและเท่านั้นยังไม่พอครับมิตรแท้ของเรานะครับยังติดท็อป แปดนะครับบริษัทประกันภัยที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ ยาวนานถึงสิบแปดปีต่อเนื่องกันเลยทีเดียวครับสำรวจโดยนิตยสารแบรนด์เอทครับนิตยสารชั้นนำของประเทศไทยของเรานะครับผมนะครับและเรานะครับยังได้รับรางวัล จากรัฐบาลนะครับจากคปภ.ครับอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมนะครับนี่คือความภาคภูมิใจของชาวมิตรแท้ประกันภัยครับผมกับสิบเรื่องเด่นนะครับของมิตรแท้ประกันภัยนะครับผมถ้าหากทุกท่าน มีปัญหานะครับเรื่องประกันครับอยากสงสัยอยากสอบถามนะครับหรือว่าอยากร่วมทำธุรกิจอยากเป็นตัวแทนมิตรแท้อยากเป็นเจ้าของธุรกิจประกันวินาศภัยด้วยกันโทรปรึกษากันได้ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง เก้า เจ็ด เก้า สอง หก เก้า แปด ผมปรีชามิตรแท้ ยินดีเป็นพี่เลี้ยง ยินดีให้คำปรึกษา ยินดีให้คำแนะนำครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ มิตรแท้ เอ็ม ที ห้า ครับผม บ๊ายบายครับ